สวัสดีครับ พบกับช่องปังปอนอวดของขลัง ชาแนล วันนี้เราพามาชมกุมารทอง ของวัดต่างๆก่อนนะครับ พิเศษวันนี้เรานำกุมารของวัดสามง่ามมาให้ชมกัน กุมารที่ดังที่สุดในประเทศไทยนะครับ และก็ต่างประเทศรู้จักในเรื่องของกุมาร ก็มาจากวัดสามง่ามนะครับ ต้นตำรับของกุมารต้องวัดสามง่ามเท่านั้น กุมารถูกสร้างมาโดยหลวงพ่อเต๋แห่งวัดสามง่ามนะครับ แล้วก็หลวงปู่แย้มสืบทอดวิชาจากหลวงพ่อเต๋ต่ออีกทีหนึ่ง หลวงพ่อแย้มวัดสามง่ามก็มาทำกุมารนะครับ เรามาพูดถึงกุมารที่นำมาให้ชมหลายๆองค์ จะเป็นการสร้างจากหลวงปู่แย้มแห่งวัดสามง่ามนะครับ การสร้างกุมารของหลวงปู่แย้มแห่งวัดสามง่าม ก็ทำจากดูกุมารก่อนนะครับ ทำจากกระดูกของศพที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับ มาเป็นมวลสาร ดินเจ็ดป่าช้าเป็นต้นนะครับ เพื่อมาทำสร้างกุมาร แล้วก็หลวงปู่แย้มปลุกเสกให้อีกทีหนึ่งให้มีอาการ สามสิบสอง ก่อนค่อยนำมาให้ลูกศิษย์ได้บูชา ลูกศิษย์ของท่าน ทั่วประเทศรู้จักอยู่แล้วครับว่ากุมารที่ดังที่สุดต้องวัดสามง่าม แล้วก็จะมีต่างประเทศที่นิยมมาบูชาที่วัดสามง่ามก็จะมีทั้งประเทศมาเลเซีย ฮ่องกง ไต้หวัน จีน อชอบกุมารมาก กุมารต้องมาจากวัดนี้ครับ สามง่ามเท่านั้น ประสบการณ์นะครับ ช่วงที่ไปเช่ากุมารหลายๆครั้งที่วัดสามง่าม บางทีนะครับบางที เช่าเสร็จ นำขึ้นรถมาแล้วเหมือนมีเด็กวิ่งตามเหมือนมีเด็กวิ่งตามก็ยังสงสัยอยู่ว่า เราไม่มีเด็กมาด้วย หรือ หรือเกิดจากขับรถได้ยินเสียงอยู่ครับด้านหลังรถ เหมือนมีเด็กร้องหรือพูดคุยกัน ตอนที่นำกุมารมานะครับ บางทีก็รู้สึกได้ว่าเขามานั่งตัก มันเป็นสิ่งที่แปลกนะครับที่เหลือเชื่อ ว่ากุมารวัดนี้ขลังจริง นะครับ หรือบางครั้ง ก่อนจะเข้าบ้านลืมบอกเจ้าที่เจ้าทาง ก็รู้สึกได้ ว่า เขาบอก ให้ขอเขาเข้าบ้านด้วย บางทีถ้าเราบางทีเราเช่ากุมารไปแล้วจะเอาเข้าบ้านนะครับ เราไม่ขอเจ้าที่เจ้าทาง เขาก็ยังเข้าบ้านไม่ได้นะครับ เราจะรู้สึกว่าเขามาบอกว่าให้ขอบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อน จึงจะเอาเข้าบ้านได้นะครับ หลายๆครั้งที่ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่แย้มวัดสามง่ามเช่ากุมาร ไปนะครับ จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆว่ากุมารมีชีวิตจริงนะครับเหมือนอยู่บ้าน ใครเลี้ยงเด็กไว้ถ้าไม่บอกว่า เรามีลูกหรือมีเด็กยังไง กุมารจะไปเล่นด้วยนะครับต้องบอกเขาด้วยนะว่า ใครอยู่บ้านยังไงนะครับ กุมาร มีหลายรุ่นที่หลวงปู่แย้มทำไว้นะครับ ที่ผม ได้ไปเช่ามา ช่วงแรกๆก็ อ่าเรามาดูกุมารเลยแล้วกันนะครับว่า ไปเช่ามา องค์แรกองค์ไหน นะครับปีไหนนะครับ อ่า แล้วเรามาชมองค์แรกที่เช่ามา เลยนะครับ องค์แรกนี้น่าจะเช่ามา ปีห้าหนึ่งถึงห้าสองนะครับ องค์นี้ก็ผ่านการ เจิมและ ติดทองคำเปลวจากหลวงปู่แย้มให้แล้วนะครับ ด้านใต้จริงๆด้านใต้ฐานจะมีต่อโค้ดของวัดแต่ ระยะเวลา ความเก่าโค้ดก็เริ่มหายไปนะครับ ส่วนองค์ที่สองนะครับ รุ่นนี้ จะเป็นปีห้าสามนะครับ จะออกสีดำๆหน่อยแต่จริงๆหลวงปู่สร้าง หลายสี นะครับทุกรุ่นอ่ะจริงๆอ่ะสร้างหลายสี นะครับ รุ่นนี้ก็ได้ เจิมแป้งจากหลวงปู่แย้มนะครับ แล้วก็ติดทองคำเปลวจากหลวงปู่แย้ม ให้เรียบร้อยนะครับ ใต้ฐาน จริงๆก็มีโค้ดนะแต่ว่าโค้ดเริ่มหายไปแล้วนะครับ กุมารนะครับอันนี้รุ่นที่สองแล้วนะครับที่ไปเช่ามา ต่อไป ไปเช่าต่อเมื่อปีห้าสี่นะครับจะมีทั้งหมด หกองค์ หกองค์นะครับหกองค์ ลองชมทั้งหกองค์นะครับ ในหกองค์นี้ก็ผ่านการ เจิมแป้งจากหลวงปู่แย้ม และติดทองคำเปลว ใต้ฐานก็มีโค้ด สามง่ามนะครับ นี่ครับทุกรุ่นเลยนะครับที่ไปเช่ามา การันตีได้ว่า มีแป้งเจิมจากหลวงปู่แย้มให้ แล้วก็ติดทองคำเปลวนะครับ ใต้ฐานมีโค้ดนะครับโค้ด โค้ด อันนี้องค์ที่สองแล้วนะครับไปเช่ามาปีห้าสี่องค์ที่สามต่อนะครับ องค์ที่สามนี่ครับ ครับก็ไป เช่าพร้อมกันในหกองค์ก็จะมีแป้งเจิม จากหลวงปู่แย้ม นะครับแล้วก็ติดทองคำเปลว ใต้ฐานมีโค้ด ของวัดสามง่ามนะครับ อันนี้องค์ที่สี่องค์ใหญ่หน่อยองค์ที่สี่นะครับ ก็จะมี แป้งเจิม หลวงปู่แย้มแล้วก็ติดทองคำเปลว นะครับองค์ใหญ่สีทองฐาน สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีโค้ด วัดสามง่าม แล้วก็องค์นี้นะครับ ก็จะออกสีดำฐานสี สีแดงนะครับ ก็จะมี จานจากหลวงปู่แย้ม แล้วก็ติดทองคำเปลว จากหลวงปู่แย้ม มีโค้ด กำกับไว้นะครับ วัดสามง่าม ต่อมาอันนี้ก็เช่ามาปีห้าสี่ เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นสร้าง พิพิธภัณฑ์นะครับของหลวงพ่อเต๋ วัดสามง่ามนะครับออกมาหลายช่วงนะครับก็ ออกมาเรื่อยๆ เป็นรุ่น สร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อนำเงิน เอาไปดูแลรักษาในวัดต่างๆนะครับบูรณะวัดก็จะเป็นรุ่นนี้ ก็จะออกสีทองนะครับออกสีทอง ใต้ฐานฝังผงฝังผงนะครับฝังผง ชื่อรุ่น รวยรวยรวย สามรวยนะครับ สามรวย สามรวยนะครับ ก็จะมีแป้งเจิมจากหลวงปู่แย้ม ติดทองคำเปลวจากหลวงปู่แย้ม นะครับ แล้วก็ องค์นี้องค์ใหญ่นะครับ ก็รุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์เหมือนกันของหลวงพ่อเต๋ วัดสามง่ามนะครับก็หลวงปู่แย้ม เจิมแป้งติดทองคำเปลว เปลวทองคำเปลวนะครับทองคำเปลวตรงนี้ อ่า มีชื่อรุ่นนะครับ ด้านหลัง โค้ด สามง่ามนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าวัดสามง่าม หลวงพ่อแย้ม หลวงพ่อแย้มนะครับ ใต้ฐานดูใต้ฐานนะครับ ฝังผง อยู่ข้างล่างนะครับ มวลสาร นะครับ แล้วก็ อีกสององค์ ก็ไปรับมาปีห้าสี่เหมือนกัน ห้าสี่นะครับก็จะมีแป้งเจิมจากหลวงปู่แย้ม แล้วก็ติดทองคำเปลว มีโค้ดนะครับโค้ด สามง่าม นะครับ ทุกรุ่นตอนนี้หลวงปู่แย้มท่านไม่อยู่แล้วนะครับ กุมารหลวงปู่แย้มราคา กำลังพุ่งขึ้น และ ผู้คนสนใจเนื่องจากด้วยประสบการณ์นะครับ แล้วก็พุทธคุณที่ ได้เจอ หลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นค้าขายขอได้นะครับเวลา เราเปิดร้านอย่างนี้นะครับเรามีกุมารขอเขาได้นะครับ ค้าขายดีแล้วก็ถ้าขอแล้วก็ บอกเขาด้วยว่านำมาให้เขา นะครับ เป็นกุมารเทพนะครับ สายขาว หลวงปู่แย้มวัดสามง่ามนะครับของปลอมมีนะครับต้องดูให้ดีเพราะว่าตอนนี้ ทำมาเลียนแบบเยอะมาก เยอะมากนะครับ หายากด้วยนะครับตอนนี้หายากนะครับ หายากนะครับกุมารหลวงพ่อแย้มนี่ ทันท่านหมดนะครับทันท่านหมด ประสบการณ์ดีล้วนๆนะครับ ใครเข้าไปเล่นในบ้านนี่นะครับใครเข้าไปเล่นในบ้าน ถ้าไม่บอกกุมารนะโอ้โหเจอดี หลายๆบ้านเนี่ยเจอมาแล้ว เฝ้าบ้านดีด้วยนะครับเฝ้าบ้านดี บอกเขาบอกกล่าวเขานะเขาจะช่วยเหลือเรานะครับ เขาจะช่วยเหลือเรา นี่คือกุมารจากหลวงปู่แย้ม แห่งวัดสามง่ามนะครับ ที่คนกำลังตามหาตามเก็บกันอยู่ อ้าว แล้วฝั่งนี้ล่ะครับ ฝั่งนี้เอามาให้ชมกันเฉยๆนะครับ แต่ไม่บอกนะวัดไหนนะแต่ให้ดู ให้ดู ให้ดูความสวยงามแต่องค์นี้ รู้สึกไหมครับรู้สึกไหม รู้สึกไหมครับ องค์นี้ดังนะครับแต่ไม่บอกว่าชื่ออะไร นี่ครับองค์ กุมาร แต่ถ้าดังสุดนิยมสุดก็แห่งวัดสามง่ามนะครับ มีตัวนี้ด้วยนะ วัวธนู ป้องกันคุณไสยแก้คุณไสยนะครับ สิ่งไม่ดีเข้าบ้านวัวธนู หลวงพ่อพุธ วัดกลางบางพระ เก็บนะครับรีบหานะกุมารหลวงพ่อแย้ม อนาคตแพงแน่ ตอนนี้ดังมากๆดารา เศรษฐีต่างๆเขาเริ่มเก็บกุมารนะครับเนื่องด้วยขอได้ ช่วยทำมาหากินเฝ้าบ้านดีนะครับ กุมารทองต้องวัดสามง่ามนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม บ๊ายบาย